อ่ะอธิบายมาเลย
ถ้าได้แต่อันแรก
เอาเดี๋ยวต่อเดี๋ยวส่งอันนี้มาให้เรา
โอเค คือว่าอ่าเชื้อโรคเข้าสู่เนื้อเยื่อมันจะมีสองแบบคือแบบอ่า complement แล้วก็ macrophage แล้วก็ของ macrophage จะโยงมาสองอัน ก็คือ เอ็น เค cell กับ neutrophil กับ dendritic cell
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็สองตัวนี้ก็จะโยงไปอ่า
อืม
basophil กับ mast cell แล้วก็หลั่งฮิสตามีนทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็
อืม
อันนี้ชื่ออย่างอ่ะ
Eosinophil
ค่ะ แล้วก็จะต่อสู้กับเชื้อปรสิต
อืม
ส่วนตรงนี้มันจะมีนำเสนอ เอ พี ซี สองแบบก็คือ เอ็ม เอช ซี วัน กับ เอ็ม เอช ซี ทู ค่ะ
อืม
เอ็มเอช ซี วัน นะคะก็จะ เอ่อ ส่งให้ cytotoxic T cell เพื่อกระตุ้นให้แบ่งเซลล์
อืม
แล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์ทำลายเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อ แล้วก็จะมี memory cell ไว้จำเวลามีเชื้อโรคมาต่อไป แล้วก็ helper T cell ก็จะแบ่งเซลล์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์คือจับกับแอนติเจนของเชื้อโรค แล้วก็กระตุ้นให้เซลล์เม็ดเลือดขาวจับกัน แล้วก็มี มีเซลล์ความจำ
อืม
อันนี้หนูรู้สึกว่ามันจะอยู่ด้วยกันอะ อันเนี้ยเราตอบสนองรอบต่อไปมันต้องเป็นแบบนี้
จ้ะ อ่ะนักเรียนดูหน้าหนึ่งสี่สี่ หน้าหนึ่งสี่สี่นะคะ คือ อ่าโอเค เอ่อในหน้าหนึ่งสี่สี่นะคะ นักเรียนดูด้วยกันนะ นักเรียนไม่ต้องหันมาก็ได้ครูเห็นอยู่ เอ่อ ซี ดี สี่ ก็คือ helper T cell ซี ดี สี่ คือ helper T cell ซี ดี แปด คือ cytotoxic
ค่ะ
นักเรียนเห็นลูกศรที่ชี้จาก helper T cell ไป cytotoxic ไหม อ่ามันบอกว่ากระตุ้นอะไร
กระตุ้นให้ ให้มีการแบ่งเซลล์
อ่าถูกต้องดังนั้นคำที่เพิ่มเข้ามานะคะ นี่ที่บอกว่ากระตุ้นให้ อันเนี้ยแบ่งเซลล์นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้จะไปกระตุ้นอันนี้ให้แบ่งเซลล์เอาคำว่า อันนี้แบ่งเซลล์มาไว้นี่นี่ไหมลองตัวหรือยัง
ค่ะ
อ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ย การจะกระตุ้นให้ cytotoxic T cell แบ่งเซลล์เนี่ย แค่นำเสนอแอนติเจนไม่พอ จะต้องถูกกระตุ้นจากฝ่ายนี้ด้วย ถ้าไม่ถูกกระตุ้นจากฝ่ายนี้ก็ไม่แบ่ง นะคะ เพิ่มเข้ามา โอเค แล้วสาเหตุที่หนูเอาอันนี้กับอันนี้มาไว้ใกล้กันเพราะอะไร จากรูปเหมือนกัน
ก็คือ
ซีดี สี่ มันทำอะไรกับ B cell คะ
อ่ามันกระตุ้นให้ B เซลล์อ่ากระตุ้น
แบ่งเซลล์
มันใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็สร้างอะไรคะ
สร้างแอนติบอดี
อ่า
แล้วก็ไป
สู้กับเชื้อโรค
ใช่ค่ะ
โอเค นี่อย่างของครูเนี่ย มันจะมีคำนี้ใช่ไหม หรือว่าชี้มาที่คำนี้ก็ได้ นะคะ หรือ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คราวนี้พอ B cell แบ่งเซลล์อ่ะ มันก็จะแยกออกเป็น Memory
กับแอนตี้เหรอคะ
กับไม่ค่ะ กับพลาสมา อันนี้คือเซลล์ อันนี้ไม่ใช่ชื่อเซลล์นะ อันนี้เป็นชื่อแอนติบอดี อ่า helper T cell ตัวนี้ จริงๆไม่ใช่ตัวนี้ ต้องเป็นตัวที่แบ่งมาแล้ว ก็คือตัวนี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้แหละก็ชี้มาชี้มาอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็มากระตุ้น B cell ให้แบ่งเซลล์เป็นสองตัวนี้ อ่า ซึ่งสองตัวนี้จริงๆ พูดถึง B cell หน้าที่ของมันก็คือสร้างแอนติบอดีทั้งหมดนั่นแหละ แต่มันต่างกันยังไงก็คือว่าถ้าเป็น Memory B cell เนี่ย มันจะสร้างแอนติบอดีในปริมาณที่น้อย เพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคในรอบที่สองหรือรอบที่สามที่เชื้อโรคจะเข้ามา โดยที่ Memory B cell จะเป็นเซลล์ที่มีอายุยาวนาน อาจจะเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีนะคะ แล้วก็สร้างแอนติบอดีในปริมาณน้อยๆเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา ในขณะที่พลาสมาเซลล์เนี่ยสร้างแอนติบอดีเป็นงานหลักเลย แล้วก็มันจะสร้างแอนติบอดีเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรคที่ติดเชื้อในครั้งนั้น พอเชื้อโรคครั้งนั้นหมดมันก็จะฆ่าตัวตายนะคะ อันนี้จะไม่อยู่นาน อันนี้จะอยู่นานนะคะ อ่า ก็เลยเป็นที่มาของอันนี้ คราวนี้ถ้ามี keyword คำว่าการเจาะรูนะคะ สิ่งที่เกาะจับกับเยื่อหุ้มของเชื้อโรคแล้วทำให้เชื้อโรคกลายเป็นเกิดรูขึ้นแล้วก็ตายเนี่ย อันนี้จะไม่ใช่แอนติบอดี จะไม่ใช่เอฟเฟกต์ของแอนติบอดี แต่เป็นเอฟเฟกต์ของ complement แสดงว่าสองอันนี้
สลับสลับกัน
อาจจะไม่สลับนะ ถ้านักเรียนเจอคำว่าแอนติบอดี เอฟเฟกต์ของแอนติบอดีคือจับกับแอนติเจนของเชื้อโรค นี่คือตัวนี้ ใช่ แอนติบอดีจะจับกับแอนติเจนของเชื้อโรค แอนติเจนจะเขียนย่อเป็น เอ จี
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ อ่า ลงตัวแล้วเรียบร้อย คราวนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะ คือแบบนี้ก็ได้นะ แต่ครูจะบอกว่าจริงๆแล้วทั้ง macrophage และสองตัวนี้ต่างก็นำเสนอแอนติเจนได้ ดังนั้นแบบนี้ก็ได้ หรือจะรวบมันไว้ด้วยกัน อย่างนี้ก็ได้
แล้วอันนี้จะเอาไว้ไหนคะ
นะคะ อันนี้นะคะ ตามที่ครูดีไซน์ไว้ในข้อสอบนะ เป็นเป็นของสามส่วนหนึ่ง ส่วนอันนี้ นะคะ ครูจะเพิ่มเติมตรงนี้ให้นิดนึงนะ คือ B cell เนี่ยจับกินเชื้อโรคได้เหมือนกัน สามตัวนี้ก็จับกินเชื้อโรค แล้วแล้วมันต่างกันยังไง ต่างกันตรงที่ว่าสามตัวนี้จับกินเชื้อโรคตรงตรงไหน
ตรงตรงอ่ะ ตรงผิว
เออตรงผิวตรงที่เกิดบาดแผล แต่อันนี้จับกินที่ไหน
ในเซลล์
เออไม่ค่ะ B cell เนี่ยมันจะปักหลัก
อ๋อในต่อมน้ำเหลือง
ถูกต้องปักหลักในต่อมน้ำเหลือง ดังนั้นเชื้อโรคจะต้องเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองก่อน จึงจะถูก B cell จับกิน
แสดงว่ามันมันก็โยงโยงมาจากตรงนี้ใช่ไหม
ซึ่ง อ่า คราวนี้เชื้อโรคมันจะเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองได้ยังไง ปกติเชื้อโรคมันเคลื่อนที่หนีของมันเองได้ มันจะไม่ยอมเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองเพราะมันรู้ว่าต่อมน้ำเหลืองมีอะไรอยู่ แต่เมื่อเชื้อโรคถูก complement จับ เชื้อโรคก็จะเคลื่อนที่ไม่ได้ดั่งใจ เหมือนเราไปจับกุมผู้ร้ายเราก็ลากผู้ร้ายเข้าคุกอะนะคะพอถูก complement จับ มันจะเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองได้ง่าย แล้วไปถูกจับกินโดย B cell แล้ว แล้วพอ B cell ถูกจับกินเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ B cell จะถูกกระตุ้นและระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ไม่กระตุ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องรอให้อันเนี้ยมากระอีกรอให้อันเนี้ยมากระตุ้นมันอีกรอบนึง นะคะ โดยวิธีการกระตุ้นก็คือ B cell เนี่ย ไปนำเสนอแอนติเจน คือพอมันจับกินเชื้อโรคใช่ไหม มันก็จะนำเสนอแอนติเจนต่อ effector helper T cell แล้วพอมันคลิกกันลงตัว มันจับกันลงตัว เฮ้ย ตัวนี้ใช่เลย มันก็จะกระตุ้นให้ B cell อันเนี้ยแบ่งเซลล์และสร้างแอนติบอดีต่อไป นะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่ะ โอเค แปะได้เลย มาแล้ว
ดูเสร็จแล้ว
โอเค อุ้ย
ได้ไหมคะ
อุ้ยงาม งาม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  งามอ่ะ สวยอ่ะ อ่ะอธิบายนะคะคนสวย
เอ่อ เชื้อโรคนะคะ ตอนแรกเชื้อโรคก็จะเข้าสู่เนื้อเยื่อนะคะ แล้วก็จะไป mast cell นะคะ ก็จะเห็นเชื้อโรคแล้วก็จะจับกินแล้วก็ ถ้าแล้วก็จะมาเป็น อันนี้ แล้วก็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 ถ้า แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็ไปจับกินมัน
อ่า อืม
แล้วก็เอา เอ่อ เอา เอ จี อะค่ะ มานำเสนอให้กับ
อืม
helper T cell
อือหือ
และทีนี้ helper T cell ก็จะไปกระตุ้นให้ ให้ cytotoxic T cell ส่วนตัวเองก็จะแบ่ง
อืม
แบ่งเซลล์ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นเอฟเฟก
อืม
ของมัน แล้วก็มาเป็น มันก็จะแบ่งเซลล์เป็นสองอันก็คือ helper T cell แล้วก็ memory
อืม อืม
helper T cell
อืม
ใช่ แล้ว helper T cell นะคะ ก็จะไปกระตุ้นให้ B cell เอ่อ B cell กระตุ้นให้แบ่ง แบ่งเซลล์แล้วก็สร้าง
แล้วก็สร้าง
เอ จี ค่ะ
อืม
นี่พลาสมาก็จะเป็นแอนติบอดีแล้วก็มาเป็น
อืม
เอ่อ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ใช่ แล้วก็เป็น ตอนนี้ส่วน cytotoxic แบ่งเซลล์แล้วก็ มาทำลายเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อ
อ่า
แสดงที่เอ่อ เอ็ม เอช ซี class วันแสดง
แอนติเจน
แอนติเจนของเชื้อโรค
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะไปเป็น Memory Cytotoxic T cell ค่ะ
อือฮึ
ส่วน ส่วน complement ก็จะเกาะ กับเยื่อหุ้มของเชื้อโรคและทำลายเชื้อโรคโดยการเจาะรูแล้วก็ส่วน
อือฮึ
เอ็น เค cell จะทำลายเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อที่แบบ เอ็ม เอช ซี class วันไม่สามารถจับได้
อืมที่ไม่สามารถสร้าง เอ็ม เอช ซี class one ได้
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้วลูกศรอันนี้หมายถึงอะไรคะ
อันนี้หมายถึงว่าเอ่อ ของเม็ดเลือดขาวพวกนี้ใช่ไหมคะ ก็จะมาเป็นเอ่อ
อ่า
B cell เหมือนกัน ใช่
อ๋อ อ่าโอเคกล้องจับกล้องให้กูหน่อย อ่ะสวยสวยมาก แต่ขอขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถามว่า ถามว่าผิดไหมก็มันไม่สามารถฟันธงได้แต่เหมือนกับขออธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้แล้วกันนะว่า macrophage นี่คือตัวแรกที่มาจากกินเชื้อโรคใช่ไหมครูมักจะบอกเสมอนะคะ ซึ่งหนูก็เลยเอาขึ้นมาอันแรกก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ macrophage นี่ครูจะบอกว่าเซลล์ที่จับกินเชื้อโรค นะคะเซลล์ที่จับกินเชื้อโรคมีอยู่สี่ตัว คือ macrophage neutrophil dendritic แล้วก็ B cell อ่ะเห็นไหมหนูใช้คำว่าจับกินเชื้อโรคคราวนี้ความแตกต่างคือสามตัวเนี้ยจับกินเชื้อโรคตรงโซนที่มันเป็นแผลโซนที่มันติดเชื้อ นะคะแต่ B cell เนี่ยมันไม่ได้ออกมาแบบนั้น มันจะลอยอยู่ในต่อมน้ำเหลือง อ่ะพวกที่อยู่ในต่อมน้ำเหลืองมีสามตัวคือ B cell helper T cell cytotoxic T cell พวกนี้ลอยอยู่ในต่อมน้ำเหลืองทั้งหมด นะคะคราวนี้ B cell เนี่ยจะจับกินเชื้อโรคได้ก็ต้องให้เชื้อโรคเข้าสู่ต่อมน้ำเหลืองแต่ปกติแล้วเชื้อโรคมันก็จะพยายามหลบหลีกจากการเข้าสู่ต่อมน้ำเหลือง แต่เมื่อเชื้อโรคมันถูกจับโดย complement จำได้ไหมครูบอกว่ามันจะเคลื่อนที่ไม่ได้ดั่งใจอ่ะอ่ะมันก็จะไหลเข้ามาในต่อมน้ำเหลืองแล้วมาเจอ B cell แล้วก็ถูกจับกิน ดังนั้นสามารถที่จะลากมานี่ก็ได้แต่แต่แต่จะไม่ลากก็ได้นะนะคะโอเคเพราะว่าเท่านี้ก็ถือว่าเห็นภาพแล้ว คราวนี้สองอันนี้นะคะ สองอันนี้มันทำหน้าที่คล้ายกัน basophil จะอยู่ในเลือด mast cell จะอยู่ในเนื้อเยื่อแต่ทำหน้าที่คล้ายกันคือเมื่อ ตัวรับรู้ ตัวรับรู้แอนติเจนของเชื้อโรคของมันจับกับเชื้อโรค นะคะมันจะหลั่งฮิสตามีนทำให้เกิดการอักเสบอันนี้จะเป็นหน้าที่ของสองตัวนี้ แต่ว่าเพื่อเป็นการรักษาสมดุลร่างกายก็เลยเพิ่มมาอีกกลไกหนึ่งคือพอสองตัวนี้หลั่งฮิสตามีนทำให้เกิดการอักเสบมันไปกระตุ้น eosinophil ให้ควบคุมปริมาณการอักเสบ ไม่ให้มัน heat เกินไปไม่ให้มันมากเกินไป นะคะ แล้วก็หน้าที่หลักของ eosinophil อย่างหนึ่งก็คือต่อสู้กับเชื้อปรสิต ซึ่งถามว่าสองตัวนี้จะทำงานตอนไหนจะทำงานตอนที่ macrophage หลั่ง สารมากระตุ้นมา อ่าก็ได้ใช้ได้แต่ว่ามันมันมันไม่จุดไม่มีจุดพ่วงต่อตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่คือ B cell เนี่ยไม่ไม่ได้รออะไรจากสารตัวนี้ อ่านะคะ อืมนอกนั้นโอเคแล้วนะคะเพิ่มอีกอันหนึ่ง ก็คืออันนี้ก็ถูกนะถ้าเอามาจากหนังสือเนี่ยหนังสือเราทำแบบนี้ นะคะบอกว่า helper T cell เนี่ยมันไปกระตุ้นให้ B cell เอ่อมีการแบ่งเซลล์แล้วก็สร้างแอนติบอดีใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าจะให้ถูกจริงๆอ่ะ ตอนนี้มันยังไม่กระตุ้นหรอกมันกลายมาเป็นอันนี้ก่อนมันค่อยไปกระตุ้น ค่ะกลายมาเป็น effector helper T cell ก่อนคือมันต้องแบ่งเซลล์ก่อน เพราะตอนนี้มันมีแค่เซลล์เซลล์เดียว นะคะมันไม่พอที่จะทำงานมันต้องเพิ่มจำนวน เสร็จปุ๊บกลายมาเป็นอันนี้แล้วค่อยมากระตุ้น แล้วก็ อ่ะอันนี้อธิบายเพิ่มเติมนะคะอันนี้ไม่ใช่ว่าหนูผิดนะอันนี้คือ อ่า B cell เนี่ยนะคะ พอมันจับกินเชื้อโรคเนี่ยมันจะทำเหมือนกับคือมันเป็นเซลล์นำเสนอแอนติเจนใช่ไหมพอมันจับกินเชื้อโรคมันก็จะเอาแอนติเจนอะมามานำเสนอที่ ที่ผิวเยื่อหุ้มเซลล์ของมัน นะคะ ซึ่งการจับกินเชื้อโรคเนี่ยถือว่า B cell ถูกกระตุ้นระระดับหนึ่งละ แต่ยังไม่ถูกกระตุ้นมากพอให้สร้างแอนติบอดี มันต้องไปนำเสนอแอนติเจนต่ออันนี้ก่อนที่ครูบอกว่าอันนี้มากระตุ้นมันนั่นแหละ การที่ B cell ไปนำเสนอแอนติเจนต่ออันนี้ก็คือการที่อันนี้มากระตุ้นมันอันเดียวกันนะคะ พอมันมา รับรู้แอนติเจนที่นำเสนอนะคะมันก็ค่อยจะกระตุ้นให้แบ่งเซลล์รู้ไหมทำไมมันถึงต้องยุ่งยากขนาดนี้ ทำไมมันกินเชื้อโรคแล้วมันก็ไม่สร้างแอนติบอดีเลยมันรู้อยู่แล้วว่าเชื้อโรคหน้าตาเป็นไงเพราะมันกินเข้าไปแล้วทำไมมันไม่สร้างแอนติบอดีเลยทำไมต้องมารอให้อันนี้มายืนยันก่อนว่า จะต้องสร้างแอนติบอดี
เพราะว่ามันมันมันให้แน่ใจเพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่แบบว่าเซลล์ร่างกายหรือเปล่าแบบว่ามันคือเชื้อโรคจริง
อ่าใช่ นะคะเพราะว่าบางทีอ่ะเซลล์ร่างกายบางเซลล์ก็เผลอเล็ดลอดเข้าไปในต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ไปโดน B เซลล์จับกิน แล้วพอ B เซลล์จับกินมันก็ไม่มั่นใจว่าเออฉันกินตัวเองเข้าไปหรือฉันกินเชื้อโรคเข้าไปก็เลยต้องรอการยืนยันจากฝั่งนี้อีกทีเพราะฝั่งเนี้ยมันจะถูกรายงานมาตั้งแต่พวกที่ไปสู้กับเชื้อโรคมาอยู่แล้ว นะคะ เออใครคะ
ลบบอกว่าครู
ว่างแล้วโอเค โอเคค่ะเลิศมาก เสร็จสมบูรณ์
ๆเสร็จแล้ว
ข้อสอบทำได้แน่นอนนะคะสิบห้าคะแนนนะคะเด็กๆสิบห้าคะแนน โอ้ยสวย โอเค สวยงามใช้ได้นะสวยงามใช้ได้
ไม่ ไม่เอาแค่ให้มันดูว่ามันเด่น
เออเพิ่มเพิ่มขอบให้เด่นก็ได้ นักเรียนคะใครแปะเรียบร้อยแล้วอู้สวยงาม เขียนชื่อ ตรงมุมล่างสุดของกระดาษด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะคะ
ครับผมลืมอีกแล้ว
ใช่ Effector Helper T cell
ไปกระตุ้น
ไปกระตุ้นให้ B cell สร้างแอนติบอดีและ เฮ้ยไปกระตุ้นให้ B cell ใช่ใช่ใช่ไปหาเส้นนี้
โอเคครับ
อุ้ย เนี่ยช่างศิลป์ประจำห้อง
สวยไหม สวยไหมครับครูนี่ดิ
ดูจากลักษณะการจับปากกาแล้ว
ทำเหมือนท่อเลย
ครับต้องให้ชาคิดทำสวยกว่านี้
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ชาคิดเป็นกำลังใจ
ครูครับครู
การฮะ
มันมีคนแขนยาวถึงสองไหมครับครู
เมื่อตัว
มี
นักบาสเลยกูบอกมี
มีไอเบสไงถึงไหม
เออไอเบสกูยังบอกไอเบสแล้วว่า
เบสเนี่ยถึงด้วยแขนยาวๆมันอ่ะ
เออ เออ
มันเหยียดเยอะไงพอมันเล่นบาสมาหลายปี
กูบอกว่ามี
นิ้วมันอาจจะยาวกว่าคนปกติ ก็คิดดูมันจับบาสมือเดียวอ่ะ
กูลองไปเบิ่ง
เกมรักบาส
เออ
เวลาเหลืออะไรนี่ สแลมได้
ใช่มันดูแปลกๆมันก็ไม่ถึงกับว่าถึงเป๊ะๆหรอก
มันมี
แต่มันก็ไม่ยาวกว่าคนทั่วไป
กูก็อยาก กูอยากเบิ่งขามึงยาวแขนมึงหอดบ่
นะคะ
มันมี
ถ้าดูกูเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันจะเหมือนคน
ชื่ออะไรเนี่ย
มันก็ มันก็เกือบเกือบอะถึงถึงด้านบนของของข้อเข่านะ
ดูเวอร์อะ
ไม่ได้ถึงข้อพับหรอก
โอ้แต่ก็ยาวมากเลย
ถ้าถึงข้อพับ
เขียนชื่ออยู่ไหนครับ
อันไหน
เขียนข้างหลัง
มันมีกูบอกแล้ว
ไปวัดวันไหน อ่า ที่ว่างข้างล่างอะค่ะหรือ
ครูคะเขียนชื่อตรงนี้ได้ไหม
ตรงนี้ก็ได้มั้ง เออ ที่ว่างค่ะ ใช่ใช่มุมนั้นก็ได้
ชื่อจริงชื่อเล่นคะ
ชื่อจริงค่ะ เขียนชื่อจริงนะคะ โอเคแล้วถ่ายรูปส่งนะคะ เราจะถ่ายรูปส่งโดยถ่ายงานนะคะ แล้วก็ถ่ายแบบถือป้ายนะคะ
อันนี้ค่ะ
สวย นี่ก็สวย อืม เสร็จแล้วครูก็จะมาให้เป็นที่ระทึกนะคะ ตอนถ่ายรูปเนี่ยเช็คด้วยว่าเห็นชื่อชัดไหมนะคะ คุณแม่โทรมา
ครูคะดูการโยงให้หน่อย
อะไรนะคะ
ดูการโยงให้หน่อยค่ะ
ไป เนื้อเยื่อไป complement เข้ามาหา B cell ตึ๊บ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 อ่าตรงนี้มานำเสนอ อ๋อ ตรงนี้ให้แยกเป็นสองเส้นได้ไหมคะ
อันนี้อะคะ
เส้นข้างบนนะคะ ใช่ใช่จากตรงนั้นนะแยกมาหาฝั่งนี้ด้วย
อันนี้ด้วย
ใช่ อ่า ใช่ แล้วก็ effector helper T cell ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ นอกจากมันจะกระตุ้นอันนี้แล้ว อ๋ออ๋อตรงนี้ ตรงนี้ให้ลากมาอย่างนี้เลยค่ะ ส่วนนี้ก็ลากตรง ใช่
อันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันติดไหมวะ
รอตอบสนองครั้งต่อไปนี้เป็นของ memory อย่างเดียวค่ะ เป็นของ memory อย่างเดียว
อันไหนคะ
อันนี้เนี่ย อันนี้ให้ติดเหมือนอันนี้ก็คือรอตอบสนองเป็นของ memory
ไม่มันตีไม่ได้ละเดี๋ยวโยงใหม่เอา
เออโยงเอาโยงเส้นเอาได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ว่าแม่น <laughs> โยงสลับกัน
อันนี้อะของอันนี้ memory อะของ
เออ อ่ะ คราวนี้เพิ่มอันนี้นะคะ
อันนั้นไม่
effector helper เนี่ย ตัวเนี้ย อ่ะจะมีอีกเส้นหนึ่งมันมันมากระตุ้น B cell ให้แบ่งเซลล์ด้วยนะคะ นี่หน้าที่หลักของมัน
ตัวนี้
ใช่ นี่นี่มามาตรงนี้ก็ได้ค่ะ มาหาตรงนี้ อ่า โอเค สวยงามค่ะ ถ่ายรูปชัดๆนะคะ ถ่ายรูปเฉพาะป้ายแล้วก็ถ่ายรูปแบบถือรวมกลุ่มถ่ายนะคะ ข้อสอบของครูนะคะ ปลายภาค ปลายภาคนั้น ปรนัยยี่สิบข้อสิบห้าคะแนน
เป็นชื่อชายปะนะ
อัตนัยมีข้อเดียวก็คืออันนี้แหละหนึ่งข้อสิบห้าคะแนน ค่ะ ดังนั้นไปทำความเข้าใจมาให้ดีนะคะไปทำความเข้าใจมาให้ดี แต่ครูจะให้เป็นเลือกคำเติมนะคะครูไม่ได้ให้มาว่างๆแบบนี้หรอก เออครูจะให้เติมเป็นบางส่วนนะคะ ให้เติมเป็นบางส่วน โอเค อ่า ใช่ ถ่ายแล้วส่งครูทางเฟซขอเป็นทางเอ้ย ไม่ห้องเรามีไลน์กลุ่ม ส่งทางไลน์กลุ่ม นะคะ ส่งครูทางไลน์กลุ่มกลุ่มละสองภาพ นะคะ กลุ่มละสองภาพ
ครับพี่ครับ โอป้า
อุ้ย คนสวยอ่ะ
เรามีกี่คนอ่ะ เฮ้ยเอาเอาเอา
นั่งอยู่กันแค่ งานมีต้นคริสต์มาสด้วย
โอ๊ย
ไม่ใช่
เขามาเอา
องุ่น
เอาเลยค่ะเพื่อน
เฮ้ยคะว่าอะไรนะ
โอป้าถ่ายรูปหน่อย
โอ้ยเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วอนุญาตให้เอากลับบ้านได้เลยค่ะ เอากลับไปได้เลย
มันจะไปกระตุ้น
เอาไปแปะไว้ฝาห้องก็ได้ดูเป็นเด็กเรียนขึ้นมานะคะอุ๊ย
ให้หน่อยให้เลย
ตัวยาวกว่าหรือ
ไอ้ไอ้ถ่ายรูปให้หน่อย
ตัวอ่าตัวติด
กาว กาวเอาไว้ช่องนี้
ทำเลยนะ
ไปเร็วเร็วมันมันเนียน นี่นี่ ปากกา
เก็บของ
ปากกาอยู่ในลัง มีอะไรเยอะไหม ไม้บรรทัด มีไหมไม้บรรทัด ไม้บรรทัด ครูสังหรณ์ใจจังเลยนักเรียนแม่ครูโทรมา มีแต่อันสั้นๆน่ะ ต้องไปดูในกล่องนะ ฮะ
นิวโทรฟิลอยู่ในไหนคะ
neutrophil อยู่ในเลือดค่ะ neutrophil อยู่ในเลือด dendritic cell จะจะอยู่ในต่อมน้ำเหลือง macrophage อยู่ในเนื้อเยื่อ
สร้างอัลบั้มไหมคะ
อ๋อสร้างอัลบั้มให้หน่อยตั้งชื่อว่างานชีวะแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มลงไปเลย
ค่ะมียางรัดแกงไหมคะ
ยางมัด ยางบอ ไม่แน่ใจไปดูกล่องนั้นนะคะถ้ามีจะมีในกล่องนั้น อ๋อ คิดพอแล้ว กูคิดพอแล้วโอ้เนี่ย
ไปแต่งเอา
มียางมียางมียางรัดม้วนม้วนเลย
เดี๋ยวเอา
อันนี้ยางรัดผมนะคะเอาไปรัด เมจิ
พวกเราพวกหนูจะส่งน่ะ
ครูครูหยิบกล่องนั้นไหมครูหน่อยกล่องใส่ปากกาเมจิกอะ
เอาไปงี้บอก
ฮะไม่เอากลับบ้านเหรอ
ไม่
โอ้ย
ถ่ายรูปมาแล้ว
อุ้ย
เออ
ครูจะเอาตามนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโดยใกล้เคียงใกล้เคียงมากๆเลย
เอาไปเอาไปติดอยู่บ้านก่อนนะคะงั้นอะ
เออ
เอาเอาไปติดอยู่บ้านไงจะได้มองทุกเช้า
ติดแล้วมันก็มองเห็นตลอดถ้าถ่ายรูปต้องมากดโทรศัพท์ลง
อุ้ยมัน
หรือครูไม่อยากให้อยู่ในนี้หรือเปล่า
อุ้ยมันไม่ได้ ช่างกูก็ไม่อยู่น้อยมากเลย
ในกล่องเลย โอเคคืนปากกานะคะ
ไอ้ไอ้
ยางรัดของอยู่นี่นะคะ
มิวยิ้มแม่จีสีแดง
เบนเบน
อุ้ยเที่ยงแล้ว
สั่งให้มันคือ
ของเมืองอะต่อต่ออีกด้วย ต่ออีกฟังเลยเนาะ
ไปเราให้แบบนี้ทำไง
อะไรอะแบม
ทำไงถึงมียาวไง
ไม่ได้หรอกครับจะบอกว่า
เสร็จแล้วอ่ะใครเสร็จแล้ว ขอบคุณมากค่ะ เพิ่มลงในอัลบั้มนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาเดี๋ยวอย่าเฝ้า อ่ะนักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
เออ โอเค ไป มีเพนด้า
เอาค่ะ
เออมีเพนด้า เอาก็ได้ค่ะ เอากล่องหนึ่ง อ่า
อยากเป็นคีโบ เอฟ ซี เล็ก
โอเค สวยงามนะคะ สวยงาม
เรียนเลขที่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่านยัง ฮะ อะไร เลขที่สิบสอง
อ่ะ ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ